โคตรน่าเห็นใจ นางเอกดังต้องซวย เพราะพิษข่าวฉาวของคิมซูยอน จากกระแสข่าวอื้อฉาวของคิมซูยอน ที่ร้อนระอุอย่างต่อเนื่อง เริ่มส่งผลกระทบไปทุกภาคส่วน แล้วนอกจากผลิตภัณฑ์หลากหลายที่เจ้าตัวรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ จะโดนมหกรรมทัวร์ลงอย่างหนัก กดดันให้ถอดถอนพระเอกค่าตัวอันดับหนึ่งของวงการ จนต้องพักกิจกรรมต่างๆกันชั่วคราวแล้ว ตอนนี้อีกฝ่ายที่น่าเห็นใจไม่แพ้กันก็คือนางเอกสาวโจโบอา ที่เจ้าตัวกำลังแสดงนำคู่กับคิมซูยอน ในซีรีส์ Cock Off ซึ่งกำลังจะออนแอร์ซีซั่นแรกในเดือนเมษายนนี้สำหรับ Cock Off ถือเป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่จาก Disney Plus เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มออฟฟิศที่เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ และได้ผันตัวเป็นเจ้าพ่อธุรกิจสินค้าลอกเลียนแบบระดับโลก ซีรีส์มีการลงทุนค่อนข้างสูง แถมยังยกทัพนักแสดงดังมาร่วมงานกันเพียบ ที่สำคัญคือตั้งใจใช้พลังดาราของคิมซูยอนในการดึงดูดความสนใจของผู้ชมอย่างเต็มที่ แต่ประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงเสียมากกว่า ซึ่งน่าจะส่งผลกระทบตั้งแต่ช่วงโปรโมทไปจนถึงช่วงออนแอร์ โดยซีซั่นหนึ่งมีกำหนดออนแอร์ในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะมีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ในช่วงกลางเดือนเมษายน และตอนนี้ยังเป็นช่วงถ่ายทำซีซั่นสอง ซึ่งใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว โดยวางคิวออนแอร์ในช่วงครึ่งปีหลัง ทีมผู้สร้างตอบสนองต่อประเด็นนี้ว่า ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆ เราจะแจ้งข้อมูลให้ทราบเมื่อตัดสินใจได้แล้ว